เฮ้ย เสียอีกแล้วเหรอวะ นี่ก็เล่นตามสูตรแล้วนะทำไมมันยังเสียอยู่อีกวะ
เบาๆหน่อยเพื่อน เสียงดัง เสียอะไรของมึงวะ
เกินนี้อ่ะกูเล่นบาคาร่าเว็บเนี้ยเขาบอกผู้เล่นใหม่อ่ะรับรองการันตีแตกแน่นอนเม็ดแรกเลยนะเว้ย
เว็บอะไรวะ
นี่ไงนิก ทำไมวะเพื่อน
คือมันเป็นการโฆษณาเว็บเขา แล้วแบบ ชื่อเว็บมัน
อ๋อโทษทีเพื่อนกูลืม
มึงลงไปเท่าไหร่ละ
ประมาณ5,000ได้ว่ะเพื่อน
แล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่
50
Oh my God.
เนี่ย แล้วตอนแรกมึงบอกจะเลิกเล่น ทำไมมึงถึงกลับมาเล่นพนันอีกแล้ววะ มึงนี่เป็นโรคติดพนันแล้วเนี่ย มึงรู้ตัวไหม
กูก็รู้แต่แบบ กูเคยได้อ่ะแต่ตอนนี้มันแค่เสียนิดหน่อยไงนะเว้ยแล้วบางคนเขาบอกวิธีเนี้ยแม่งรวยโคตรไวเลยนะ
หมายถึงมึงรวยไว
ไม่ใช่กูเขาอะรวยไว
แล้วมึงอะ
กูก็รวยไม่ค่อยไหวหรอก แต่ก็พอได้แหละเรื่อยๆคิดว่านะ
เอาจริงนะ มึงอยากเลิกเป็นโรคติดพนันปะ
อยากดิทำไงวะ
ทำไงไว้เอ่ย
อันดับแรกอะมึงต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองก่อน เปลี่ยน mindset
Mindset เหรอวะ คล้ายๆ My Mate ปะ
เอางี้ มึงลองคิดดูดีๆนะ แต่ก่อนอะมึงเคยได้ใช่ปะที่มึงบอกว่ามึงเคยได้อะมันเป็นกลของการเล่นพนันเว้ย เว็บพนันนะเขารู้ว่าเมื่อเราอะได้อะไรมาแล้วอะแล้วพอเสียมันไปอะมันจะเสียดายมากเลยเว้ยทำให้เราต้องเล่นเพื่อเอามันกลับมาใหม่อีกครั้ง
เออว่ะ แล้วงี้กูต้องทำไงต่อวะ
มึงต้องยับยั้งความอยากเล่นพนันของมึงเอาไว้ มันสามารถโกงมึงได้ทุกเมื่อเลยนะเว้ย แล้วมึงไม่รู้หรอก เพราะตอนเนี้ยมึงอะกำลังเล่นเกมของมันอยู่
อะไร กูเล่นอยู่ในเกมของกู
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดคืนแรกกันนะครับ
คนอื่นไม่เกี่ยว
ฮะ นั่นแหละ อย่างที่มึงควรทำ มึงควรหาอะไรทำ ไม่ให้ตัวเองจดจ่ออยู่กับเว็บพนัน ดูหนัง เล่นเกม ไม่ก็ไปเที่ยวกับเพื่อนก็ได้
มึง แต่เพื่อนก็พากูมาเล่นพนันนะมึงเห็นไหมเนี่ย
เอาหมายถึงกูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ กูไม่ได้หมายถึงมึง หมายถึงมันนู่น
อ๋อ แล้วไป อันอย่างที่สามเลยนะ ต้องพาตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงต่อการเล่นพนัน เริ่มจากการปลีกตัวมาก่อนก็ได้ แต่ว่าเป็นไปได้ก็อย่าถึงขั้นมีเรื่องอะนะ ก็ค่อยปลีกตัวมาเงียบๆ
ไม่ต้องกลัวเพื่อน กูอะเป็นมิตรอยู่แล้ว ไม่เคยมีเรื่องกับใครชัวร์
เป็นมิตรเหรอ
แล้วถ้าเกิดกูอยากกลับไปเล่นอีกอะกูทำไงวะ
อยากกลับไปเล่นอีก
ฮะ แค่เนี้ย
พูดง่ายแต่ทำยาก ของเนี่ย มันอยู่ที่ใจเว้ย ถ้ามึงเลิกเล่นพนันไปแล้วแล้วกลับไปเล่นอีกอะที่มึงทำมาจะสูญเปล่า
โห สุดยอดเลยวะเพื่อน ข้อมูลมึงแน่นกว่าตูดไอ้ต้า เฮ้ยแต่ขอบใจเพื่อน ที่มึงเตือนสติกูไม่งั้นนะกูจนไปนานละแต่ ที่จริงมึงไม่ต้องเตือนก็ได้กูจนอยู่แล้ว
เออไม่เป็นไรเพื่อนแต่ช่วยเพื่อนกูดีใจ ทุกคนครับสำหรับใครที่เป็นโรคติดพนันหรือมีความเสี่ยงเป็นโรคติดพนันจำเอาไว้ครับโรคพนันรักษาได้เธอเป็นเพื่อนผมผมขอแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปของผมอีกครั้งหนึ่งผมเป็นห่วงครับ เออเพื่อนแล้วตังเนี่ยคืนกูหรือยังอะที่มึงยืมไป เอ้า แล้วมึงไปไหน จบ